ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีล้างหัวพิมพ์กันนะครับ แล้วก็ทดสอบพิมพ์นะครับ ให้เรามากดปุ่มเครื่องมือนะครับ กดไปที่ตัว Y แล้วก็กด Color หรือ Black ก็ได้นะครับ ผมทดสอบอันนี้หลังจากที่ผมเติมหมึกสีดำไปนะครับ รอจนมันขึ้นเลข 1ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งถอดหัวหรือสายชาร์จ อย่าเพิ่งถอดสายปลั๊กออกนะครับ รอให้มันขึ้นเลข 1นะครับ แล้วมากดทดสอบพิมพ์กันนะครับ กดไปที่ตัว A นะครับ Black หรือ Color ก็ได้นะครับ ทดสอบพิมพ์สี นี่นะครับ ปกติดีนะครับ ครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องครูเตอร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ